ณ เวลา 15:30 น.เวลาไทย ชาวญี่ปุ่น 1.9 ล้านคนต้องอพยพขึ้นที่สูง หลังมีเตือนภัยสึนามิตลอดแนวชายฝั่งแปซิฟิก และในตอนนี้เกิดคลื่นสึนามิขนาดเล็กสูง 20 เซนติเมตรถึง 1.3 เมตร ซึ่งเตือนว่าคลื่นอาจสูงได้ถึง 3 เมตร จากข้อมูลของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นหรือ JMA ระบุว่าจากสถานการณ์ล่าสุดและคลื่นที่เกิดต่อมามีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นทางการญี่ปุ่นขอให้ประชาชนอพยพขึ้นที่สูงต่อไปจนกว่าจะมีประกาศยกเลิกจากทางการ ส่วนที่หมู่เกาะฮาวายของสหรัฐก็เผชิญกับคลื่นสึนามิที่ความสูง 1 เมตร ขณะที่ประชาชนก็แห่เติมน้ำมันขับรถออกจากพื้นที่ชายฝั่งจนรถติดยาวไปไหนไม่ได้ ขณะที่นักท่องเที่ยวในโรงแรมก็เฝ้ามองทะเลจากระเบียงในห้องพักโรงแรมของพวกเขา ด้านผู้ว่าการรัฐฮาวายแถลงสถานการณ์ล่าสุดว่าในตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณของคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้เที่ยวบินเข้าออกในฮาวายทั้งหมดถูกยกเลิก ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ทางตะวันออกไกลของรัสเซียล่าสุดมีรายงานพบคลื่นสึนามิสูงกว่า 3 เมตรเข้าซัดชายฝั่งเมืองเซเวโรคูริลแล้ว โดยคลื่นที่มีความรุนแรงสูงสุดอยู่ที่ความสูงกว่า 5 เมตร และตอนนี้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว นอกจากญี่ปุ่น รัสเซียและฮาวายที่เกิดคลื่นสึนามิแล้ว พื้นที่อื่นๆโดยรอบวงแหวนแห่งไฟของมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ในภาวะเฝ้าระวังภัยสึนามิ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ไปจนถึงชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐ และประเทศเอกวาดอร์ ประเทศที่ติดชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกในฝั่งทวีปอเมริกาใต้ก็อยู่ในภาวะเฝ้าระวังสึนามิเช่นกัน